ค่ะสวัสดีค่ะจากนะคะจากพินิจค่ะวันนี้จากพินิจได้มาซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนหงของเราไปหนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดแล้ววันนี้บอกแล้วว่าช่วงเวลาบ่ายโมงโอ้โหนะคะติดกับนาฬิกาเครื่องนี้เปลี่ยนไปมุมนึงช่วงเวลาบ่ายโมงเราจะเริ่มแจกยานะคะพร้อมด้วยพีแพรให้ทานค่ะใครที่มาสาขาเราวันนี้และผู้โชคดีลำดับที่หนึ่งนะคะจากพินิจก็เป็นผู้โชคดีนะคะวันนี้ได้มาดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงของเรานะคะนี่แกะกล่องเลยเห็นไหมคะแกะกล่องเลยนะคะใจนะคะเรายังไม่ได้แกะนะคะแกะกล่องนะคะ
สวัสดีครับ ขวดเล็ก ครับ ครับ
แล้วจะจะเปิดฝาเกลียวเลยค่ะเปิดฝาเกลียวเลยค่ะ นะคะจะเปิดฝาเกลียวแล้วจะตาเทเลยค่ะเทไม่อั้นค่ะเทไม่อั้น
โอเคไม่อั้นด้วย
นะคะเทไม่อั้นนะคะนี่ค่ะอ่านะคะก็ได้แค่แก้วเหนือจริงไหม
ได้แค่แก้วเดียวครับผม
นะคะ เลยค่ะแล้วก็พีแพ้ค่ะเราบริการให้นะคะเมื่อเช้าก็มีลูกค้าทานไปแล้วค่ะพร้อมด้วยพีแพ้สองเม็ดนะคะพีแพ้สองเม็ดนะคะวันนี้เจซีหมักวินดูแลสุขภาพเราทานเพื่อป้องกันนะคะป่านะนะคะทานเพื่อป้องกันอ่านี่อาใส่เองเลยค่ะสองเม็ดนะคะแล้วก็ทานเพื่อนๆดูได้เลยค่ะเจซีหมักวินต้องบอกเลยค่ะนี่ค่ะดูนะคะ
ครับ ครับ
ดูนะคะอ่า
สองสองเม็ดนะครับ
ค่ะ อ่าแต่จ่าก็เคยทานอยู่แล้วใช่ไหมคะพีแพร
ครับ
นี่ค่ะมานะคะเดี๋ยวกระดาษทิชชู่ให้นะ มาเลยนะคะวันนี้นะคะวันนี้เราจะแจกนะคะยาน้ำสมุนไพรจีนของค่ะกระดาษทิชชู่นะคะเผื่อเลอะค่ะ กิจกรรมแบบนี้ดีไหมคะคืนกำไรให้เราติดท็อปเทยอดขายห้าล้านบาทค่ะ
ดีครับดีครับ ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ
นะคะอ่าเราก็เลยคืนกำไรให้นะคะ
ครับ
อืมบอกเพื่อนๆนะคะที่ว่าทานพีแพรดีอย่างไรคะ
ก็ ครับผมพี่แพรนะครับมันก็ได้กระชับทุกสัดส่วนทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับดีมากครับผมใช้บริการอยู่ประจำอยู่ครับผมวันนี้ได้อ่า
นี่ค่ะ ค่ะ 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 อืม
ได้สปอนเซอร์จากท่านอาจารย์สุดยอดครับ
ไปบอกเพื่อนๆมากันเยอะๆนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโชคดีนะคะขอบคุณค่ะ